อ่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับ ป่นปลาดุกเฮ้าครับผม นี่ ง่ายๆครับสไตล์บ่าวเอ็มนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวเอ็มเมื่อเก่านะครับ มื้อนี้บ่ได้อยู่ในห้องครัวนะครับเพราะว่า ห้องครัว ไฟขาดครับผมหลอดไฟขาด ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวในห้องโถงนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็สิมีเมนูนำเสนอนะครับก็เป็นเมนูง่ายๆเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิเคยกินแล้วก็เคยเฮ็ดนะครับ นี่ครับผม ปลาดุกครับมื้อนี้เฮาสิป่นปลาดุกนะครับ อันนี้ปลาดุกที่เฮาต้มใส่น้ำปลาแดกนะครับแล้วก็ แกะเนื้อไปแล้วนะครับเพื่อความสะดวกนะครับผม แล้วก็นี่ครับ พริกก็สิมี พริกสดพริกแห้งนะครับแล้วก็หอมแดงนะครับ พริกแห้งใส่เพื่อ สีสันสวยงามนะครับเวลาตำออกมา ไอ้น้ำพริกเฮาสีได้สีสันสดใสนะครับ นี่ครับ แล้วก็สิมี ผักนะครับก็มี ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงนะครับอันนี้ขาดอะไรนะครับหอมแดงอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็สิมีนี่ครับ ผักสะระแหน่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนมักนะครับ นี่ ที่เด็ดครับผม น้ำต้มปลาร้านะครับ น้ำนี้ได้มาจาก การที่เฮาเอาน้ำปลาแดกมาต้มใส่ปลาดุกนะครับ ก็ได้เป็นน้ำซุปที่ออกมานะครับผมนี่ครับ น้ำต้มปลาแดกนัวๆ แล้วเฮาก็สิมากินครับ นี่ครับ ผักนะครับมาเป็นถาดครับ สมผัก อันนี้ก็ หนึ่งเห็ดนะครับเห็ดนางฟ้า แล้วก็สิมี หน่อไม้ต้มนะครับ แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็นี่ครับ ผักบานๆเฮานะครับทางอีสานนะครับ นี่ครับ ผักเม็กนะครับ เสือว่า หลายๆคนคงจะเคยกินนะครับนี่ครับ ผักเม็กครับนี่ อ่อนๆนะครับ แล้วก็สิมี นี่ครับ ลวกยอดแค่นะครับ ดอกแค่ขาวบานเฮานะครับนี่ครับอันนี้ก็ที่เด็ดครับผม แล้วก็มีแตงกวานิดนึงครับ นี่ครับโอ้ยเกือบเฮีย <laughs> อันนี้ พริกหยวกนะครับพริกหยวก อันนี้ผมสีล่องเอาไปตำใส่ ปลาดุกนะครับว่า ไอ้รสชาติมันสิออกมาจะได้นะครับนี่ครับพริกหยวกต้มนะครับ ก็ ถ้าติดตามนะครับนี่สูตรใหม่ครับตำใส่พริกหยวกต้มนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดเลยครับผม ไป ขั้นตอนแรกนะครับเฮาก็เอา พริกหยวกนะครับที่เฮาต้มแล้วนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เอาไปตำเลยครับ นี่ตำลงไปก่อนนะครับ ตำก่อนครับผมโอ้โห ค่อยๆตำนะครับ ตำแบบนี้ครับเอามือปิดไปนั่งครับผมเดี๋ยวสีกระเด็นเข่าตานะครับ อ่าพริกหยวกละเอียดแล้วครับ มันอ่อนๆนะครับเฮาก็ใส่ ใส่พริกนะครับ พริกแห้งพริกสดเฮานะครับที่เฮาต้มแล้วนะครับ ใส่ลงไปตำเลยครับ ครับใส่ลงไปตำเลย ค่อยๆตำนะครับเดี๋ยวมันสีเข่าตาครับเนี่ยครับเอามือบังไว้นะครับผม เห็ดง่ายๆครับ ครับข้าวอีสานบ้านเฮานะครับง่ายๆเน้นที่ความสะอาดนะครับ กินผักก็ต้องล้าง เฮ็ดกับข้าวก็ต้องล้างมือกินข้าวก็ต้องล้างมือนะครับ สูตรใหม่นะครับใส่พริกหยวกลงไปด้วยนะครับ อ่า พอ พริกเฮาละเอียดแล้วนะครับ เฮาก็ใส่ เนื้อปลาที่เฮาแกะไปแล้วครับ นี่ครับเนื้อปลาดุกเฮา ใส่ลงไปเลยครับ นี่ เฮ็ดง่ายๆครับ เฮาก็ตำให้ละเอียดนะครับ เอามือบังมาจักหน่อย ใส่ใบหอมเปรย์ไปจักหน่อยนึงรับรองว่ามีข้าวนะครับ นี่ ได้แล้วครับ ปลาเฮากันละเอียดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เฮาก็สิใส่น้ำต้มปลาแดกนะครับที่เฮาเตรียมมานะครับ ไผมักข้นก็ใส่หน่อยนะครับไผมัก น้ำหลายหน่อยก็ใส่หลายครับนี่ ผมใส่ไปสองทัพพีก่อนนะครับ อ้าว เอาสากนี่แหละครับข้นเลย ง่ายๆครับนี่ครับ ใส่สองทัพพีมันก็ยังข้นอยู่นะครับ เอาก็ใส่ไปอีกหนึ่งทัพพีนะครับ นี่ เอาเอาอีกสองทัพพีนะครับ ปลา มันเนื้อมันฟูขึ้นนะครับอ่าเขาก็เก็บสากเลยบัดนี้ ใส่ทัพพีแทนที่นี่ คนเลยครับ นี่นะครับเขาเรียกว่า ป่นแคนๆนะครับนี่ รสชาติเนี่ย บ่ต้องห่วงนะครับนัวๆเลยครับ นี่ครับเนื้อปลา สุดยอดเลยอาหารบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวสิขออนุญาตชิมก่อนนะครับผม รสชาติเป็นยังไงนะครับ อืม ความนัวเลยนะครับ นี่ สิ่งที่ขาดไม่ได้ ผงชูรส ใส่ลงไปตามช้อนครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายเกินกับผมหลวงนะครับผม <laughs> นี่ครับผมใส่ประมาณนี้พอครับ อ่า คนให้เข้ากันนะครับ อ่า ซิมเถื่อเดียวพ่อครับเป็นอันว่าแซ่บ ต่อไปเข้ากับใส่ผักนะครับ หอมแดงต้นหอมผักชี ผักหอมเปรย์แล้วก็ ใบสะระแหน่นะครับใส่ลงไป นี่ครับ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันครับ นี่ครับ รู้สึกว่าเสียน้ำหน่อยนะครับเขาก็ใส่น้ำลงไปอีกครับผม อ่าหนึ่งส่วนพ่อนะครับ เอาแบบ ขนๆแขนๆนะครับ อ่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับ ป่นปลาดุกเฮ้าครับผม นี่ ง่ายๆครับสไตล์บ่าวเอ็มนะครับ ไปเฮ้ากินข้าวกันนะครับที่นี่ ไปครับพี่น้อง เป็นยังไงครับหน้าตาสีสัน ของป่นปลาดุกเฮ้านะครับเผ็ดเผ็ดซีดๆนะครับอาหารบ้านๆกินกับผักต้มผักสดนะครับมี ผักเม็ก ยอดแค่ลวกนะครับผักกาดขาวหนึ่งเห็ดสมผัก แล้วก็ หน่อไม้ต้มนะครับแล้วก็มีต้นหอมนิดนึงนะครับ สีสันเป็นตากินบ่ครับพี่น้อง กะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ กะ บ่มีหยังหลายครับนอกจากคำขอบคุณกะ ถ้าถูกอกถูกใจ คลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม นี่แหละครับ วิถีชีวิตของผมนะครับเลิกงานมาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ ป่นปลาดุกครับมื้อนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็สิสิได้ขอโตไปกินข้าวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ